คุณหมอคุณหมอเภสัชครับมันขึ้นสองขีดแล้วทำยังไงอ้าว กลับมาทำไมแม่ เราก็จะต้องมีการใช้องค์ความรู้ไงบีมเออที่เราเรียนมากันตลอดหกปีคือเราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้นั่นเองปัง
มอบมงค่ะ
มงขอมงหน่อยขอมงหน่อย
ตุ้ง สวัสดีค่ะ มาพบกับบีม PharmaSis วันนี้นะคะบีมก็จะมาทำช่วงใหม่ของเรานะคะ เป็น EP ที่สองแล้วก็คือช่วงพามาซีนะคะ โดยแขกรับเชิญเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของบีมเองนะคะ โดย EP นี้เราจะทำเกี่ยวข้องกับกว่าจะมาเป็นเภสัชร้านยาค่ะ เดี๋ยวเชิญ guest ของเราเลยนะคะ
<laughs> ได้หรอ
ได้ได้ ก็ขอแนะนำนะคะ แขกรับเชิญในวันนี้ก็คือแวน
เย
แวนนะคะก็เป็นเพื่อนของบีมตอนอยู่เภสัชจุฬาเนาะก็เรียนกันมาหกปี
้ อืม
รู้จักกันเพราะว่าไปอ่านหนังสือสอบด้วยกัน ไปทำค่ายด้วยกันอะไรเงี้ยทำกิจกรรมเยอะ
อืม ใช่
แวนเนี่ยเป็นแบบผู้ช่วยชีวิตอะคือถ้าตอนสอบขาดมันก็คือฉันตาย
แวนของมาก
ช่วงนี้แวนทำอะไรอยู่
ช่วงนี้แวนนะคะเป็นเภสัชกรประจำร้านยานะก็ตอนนี้ทำมาได้แล้วประมาณเกือบ สี่ถึงห้า เดือนแล้วครับหลัง
บทบาทหน้าที่ของเภสัชร้านยามีอะไรนอกจากการจ่ายยาบ้าง
มันก็จะมีงานอีกแบบหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็นงานหลังร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการดูพวกสต็อกยานะครับการทำพวกสื่อต่างๆให้กับคนไข้หรือประชาชนทั่วไปได้รู้การทำพวกโปรโมชั่นแต่การทำพวกโปรโมชั่นเนี่ยในร้านยาเนี่ยครับก็จะเป็นพวกเวชสำอางนะครับหรือว่าพวกแพมเพิร์สหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อาหารเสริมปะ
อาหารเสริมอย่างนั้นก็ได้แต่ว่ามันจะมีกฎหมายก็คือเรื่องของสินค้าประเภทที่เป็นยาเราจะไม่สามารถทำพวกนี้ได้นะครับเพราะว่าจะผิดกฎหมายนั่นเองหลังร้านก็อย่างที่บอกเนาะว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการดูพวกสต็อกยาใช่ไหมถ้าสมมติว่าสินค้าอันไหนมันใกล้จะหมดหรือว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วง seasonal ไงแบบอ่ะดินฟ้าอากาศฝนเอยอะไรตกลงมาอ่ะบีมคิดว่าเราจะเป็นอะไรมั่ง
ก็เป็นหวัด
อืมเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนเขาก็จะมาเรียกหายาพวกนี้กันอ่ะเราก็ต้องมีการเตรียมแผนเพื่อที่ว่าเราจะได้มีของแล้วก็ขายให้ลูกค้าได้เอาจริงๆแล้วเนี่ยเภสัช full time ของแต่ละร้านเนี่ยก็น่าจะมีบทบาทคล้ายๆกับที่แวนทำเลยเนาะก็คือดูทั้งหน้าร้านนะครับแล้วก็ดูทั้งหลังร้านด้วย
แต่ทีเนี้ยทุกคนคือเภสัชร้านยาคือมันไม่ได้มีร้านยาแค่ประเภทเภสัชร้านยาชุมชนเท่านั้น แต่มันยังมีเภสัชที่อยู่ในร้านยาที่อยู่ในห้าง อยู่ใน community mall อีก
อืมถูกต้องถูกต้องซึ่งอันเนี้ยเราจะเรียกว่าเป็นร้านยาแบบ chain
ใช่
อ่า chain store นั่นเองนะครับ
มันจะมีความต่างกันปะ
ถ้าเป็นร้าน chain อ่าที่เราเห็นกันในห้างเนาะก็จะมีการควบคุมโดยจากผู้บริหารว่าเราจะต้องมีการจัดโปรโมชั่นอันนี้นะครับแล้วให้เภสัชเนี่ยมาทำการบริหารมาทำการจัดร้านตกแต่งร้านเองแต่ถ้าเราทำเป็นแบบร้านยายืนเดี่ยวแบบอย่างที่เราทำเนี่ยก็จะมีการคิดโปรโมชั่นเองการส่งเสริมการขายต่างๆนะ
ดังนั้นนะทุกคนเภสัชร้านยาก็คือไม่ใช่แค่จ่ายยาอย่างเดียว แต่ต้องดูเรื่องการตลาดของร้านยาด้วยนะ เวลาที่คนไข้มาซื้อยาแล้วเขาบอกอาการอย่างงู้นอย่างเงี้ยคือแกทำยังไงบ้าง
อืม ปกติเวลาที่เราเจอลูกค้าแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีการใช้องค์ความรู้ไงบีมเออที่เราเรียนมากันตลอดหกปี เพื่อที่แบบว่าผู้ป่วยคนนี้มีอาการเป็นแบบนี้มันจะเข้าข่ายกับว่าเป็นอาการหรือว่าเป็นโรคอะไรนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือว่าเวลาเราเจออาการแบบนี้เราจะต้องรู้อีกว่าองค์ความรู้ยาต่างๆเราเอาจะมาใช้กับผู้ป่วยคนนี้มันถูกโรคถูกคนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยลูกค้าที่มาเข้าร้านบ่อยๆก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมเภสัชถึงจะต้องถามว่ามีประวัติแพ้ยาโรคประจำตัวหรือว่าถ้าเป็นผู้หญิงมีตั้งครรภ์ให้นมบุตรไหม
อืม แล้วช่วงที่ผ่านมาแวนเป็นไงบ้างเพราะว่าแบบมีโควิดมีแบบสถานการณ์โรคระบาดอ่ะ
อืม เราก็เจอกับความเสี่ยงหลายอย่างเพราะว่าเภสัชกรเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุคลากรด่านหน้าอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันทีนี้เนี่ยเราก็เจอกับลูกค้าหลายๆแบบไม่ว่าจะเป็นคนที่ซื้อชุดตรวจ
อืม
เอ ที เค หน้าที่ของเภสัชเนี่ยก็จะต้องให้คำแนะนำเขาเหมือนกันถูกไหมชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยอย่างที่คนรู้ว่ามันจะมีขึ้นขีดหนึ่งกับสองขีดใช่ไหมเราอะให้คำแนะนำลูกค้าไปหมดไปแล้วแต่ทีเนี้ยเหมือนกับว่าลูกค้าเนี่ยก็เอาไปตรวจนะอีกหนึ่งชั่วโมงกลับมาแล้วบอกว่าคุณหมอคุณหมอเภสัชครับมันขึ้นสองขีดแล้วทำยังไงอ้าว กลับมาทำไมแม่ เราก็ต้องตั้งใจแล้วก็เตรียมการพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาว่าแบบสามารถส่งตัวไปที่ไหนได้บ้างเบอร์ติดต่ออันนี้คืออะไรเนาะอันนี้ก็คือเภสัชก็จะต้องดูตรงส่วนนี้เหมือนกันตรงไหน
คนไข้เยอะปะ
เยอะนะคะเป็นช่วงที่คนเนี่ยพยายามแบบว่ามาซื้อยาเนาะแบบว่าติดบ้านเอาไว้เมื่อแบบว่ามีอาการ
อยากรู้ว่าทำไมถึงมาเป็นเภสัชร้านยา
เพราะว่าหนึ่งเลยคือด้วย character ของเราเนี่ยเราเป็นคนแบบชอบพูดชอบคุยชอบให้คำแนะนำชอบสอนนู่นสอนนี่ต่างๆใช่ไหมเราก็รู้สึกว่า character เราเนี่ยมันดูฟิตหรือว่ามันดูเหมาะกับงานแบบนี้และอย่างที่สองเลยเนี่ยคือเราก็เป็นคนที่ค่อนข้าง empathy กับคนอื่นก็คือโดยเฉพาะผู้ป่วยแบบว่าเราชอบ take care แนะนำแบบอย่างดีเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าเราเป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างเป็น mind service อย่างมาก
บอกก่อนนะว่าแวนอะเรียน pharm sci เหมือนกับบีมก็คือเภสัชอุตสาหกรรมคืออยากรู้ว่าการเป็น pharm sci อะส่งผลกระทบอะไรไหมจ่ายยาได้ไหม
อืมเอาจริงๆเภสัชทุกคนที่จบมาไม่ว่าจะเป็นสาย sci เนาะหรือว่าสาย care เนี่ยก็สามารถมาจ่ายยาได้เหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยคนที่เรียนสาย sci มาเนี่ยก็จะพบว่าความรู้เรื่องคลินิกการดูแลผู้ป่วยการวินิจฉัยโรคนะมันก็จะค่อยๆแบบเลือนลางบ้างมันก็เลยอาจจะมาหนักตอนช่วงที่แบบว่าเราเริ่มมาทำงานอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยโรคอันนี้เราต้องใช้ยาอะไรเนาะอืม
อืม ความจริงอะ pharm sci ก็คือมีพื้นฐาน base ความรู้คลินิกอยู่เหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้
อืม
deep มากแต่ว่าทีเนี้ยเราก็สามารถศึกษาให้มันแบบไปถึงจุดจุดหนึ่งที่สามารถแบบจ่ายยาได้แบบ comfortable อะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย key สำคัญของเภสัชกรทุกคนเนี่ยคือเราต้องไม่หยุดที่จะเรียนรู้นั่นเองปัง
มอบมงค่ะ
มงขอมงหน่อยขอมงหน่อย
ตุ้ง แล้วตั้งแต่ทำงานเป็นเภสัชร้านยาเนี่ยคิดว่าข้อดีกับข้อเสียของมันอะคืออะไร
<laughs> อืม ข้อดีของการเป็นเภสัชร้านยาก็คือมันไม่รู้สึกเบื่อ เพราะว่าเวลาเราทำงานเราจะเจอลูกค้าที่หลากหลายเนาะแล้วมันมีความ challenge มากลูกค้าบางคนก็จะมีอารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างที่สองเลยก็คือว่าอยู่ร้านยาเนี่ยมันมี product เข้ามาใหม่ๆหลายตัวทำให้เราเนี่ยต้องแบบว่าพร้อมที่จะเรียนรู้ตลอดเวลาอีกข้อหนึ่งเลยก็คือใจมันรู้สึกแบบอิ่มเอม
อิ่ม อ๋อรู้สึกเหมือนแบบได้ช่วยคนอื่น
ชอบอะ
เหมือนใจมันฟูป่ะ
มัน touch ฟูฟ่องมากแม่ ส่วนข้อเสียเนี่ยคือหนึ่งเลยก็เราอาจจะต้องอยู่ที่ร้านนั้นตลอดเวลา เราอาจจะไม่สามารถ move ไปไหนได้ก็ต้องอยู่ที่ร้านใช่ไหมครับ อย่างที่สองเลยก็คือรู้สึกว่าพออยู่ที่ร้านเนี่ยน้ำหนักตัวมันก็เพิ่มขึ้น <laughs> แล้วก็เราก็ชอบสั่งนู่นสั่งนี่มากินอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ไม่ได้ขยับไปไหน
ไม่ค่อยได้ขยับไปไหนข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของเวลาอะไรเงี้ยเนาะเราอาจจะต้องคอยดูลูกค้าตอนช่วงเย็นอาจจะลากไปถึงมืดอะไรอย่างเงี้ย
อีกอย่างหนึ่งคือเภสัชร้านยาคือจะต้องทำงานวันเสาร์อาทิตย์วันนักขัตฤกษ์อะก็ต้องทำนะเพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คนไข้เยอะที่สุด
อืม อืมถูกต้องก็ถือเสียว่าร้านยาเนี่ยก็ควรที่จะแบบเปิดตลอดเวลาเนาะเพราะว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเขาก็จะมาหาเราเป็นอันดับแรกเนาะก็หลังจากที่เราเนี่ยไปเภสัชร้านยามาเนาะลูกค้าก็เข้ามาแบบซักอาการอะไรอย่างเงี้ยกับเราเนี่ยครับก็จะมีบางโรคอะไรเงี้ยที่เราอาจจะไม่มีเครื่องมือที่สามารถใช้ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยที่เราเรียนมาเนี่ยมันจะมีกลุ่มอาการหนึ่งที่เราเรียกว่าเป็น
เออ
red flag อาซึ่งเราเนี่ยจะต้องทำการส่งต่อเนาะอาการเหล่านี้เนี่ยไปให้กับคุณหมอเพื่อวินิจฉัยโรคอีกทีหนึ่ง แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่เราเจอมาก็คืออารมณ์ของลูกค้าบางคนอะไรเงี้ยครับเขาก็อาจจะรู้สึกแบบค่อนข้างเดือดดาลนิดหนึ่งแบบโกรธมากๆเขาก็อาจจะแบบปุ้งระเบิดขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบโอเคครับโอเคครับต้องขอโทษด้วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยอืม
เภสัชเนี่ยทำงานกี่วันวันละกี่ชั่วโมง
ก็จะประมาณ ห้าถึงหก วันต่อสัปดาห์ ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาในการทำงานเนี่ย ถ้าคนทำงานในห้างก็จะตั้งแต่ห้างเปิดเลยจนถึงห้างปิดแต่ถ้าเป็นร้านยาแบบที่เรายืนเดี่ยวหรือว่าเราแบบอยู่ตามชุมชนอย่างเงี้ย
จนถึงห้างปิด
คนป่วยเขาก็จะมาตั้งแต่เช้าแล้วอ่าก็จะลากยาวถึงประมาณมืดๆอะไรอย่างงี้ก็แปดโมงถึง สองสามทุ่มอะไรงี้ก็มีเหมือนกัน
แล้วมันก็จะมีร้านยาอีกประเภทหนึ่งนะก็คือเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นอ่ะก็อาจจะมีทำกะดึกด้วย
ถูกต้องถูกต้อง
อีกนิดนึงนะขอถามหน่อยว่ารายได้โดยประมาณเท่าไหร่
เขาจะมีค่าเงินเดือนหลักนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะเป็นค่าใบประกอบวิชาชีพนะครับ อย่างที่สามก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานล่วงเวลาหรือที่หรือที่เราเรียกว่า โอ ที รวมกับพวกยอดขายต่างๆบางร้าน อย่างเช่นร้านยาเชนอาจจะมีตรงนี้ที่เราเรียกว่า incentive นั่นเองนะครับปกติแล้วเนี่ยเภสัชหลักๆก็จะอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามสิบสองถึงสามสิบห้า ขึ้นไปอะไรประมาณแบบนี้
คืออยากรู้ว่าในอนาคตอะมีแผนที่จะเปิดร้านยาของตัวเองไหม
มีแน่นอนครับมีแน่นอน
แล้วมันต้องทำอะไรเพิ่มอีก
สิ่งที่สำคัญของการทำพวกร้านยาเนี่ยคือการวางพวกระบบในร้านอืมเอาจริงๆการสต็อกยาสต็อกอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็จะมีแบบบริษัทเนาะเขาเรียกว่าเป็น distributor นั่นแหละที่คอยแบบว่าสั่งซื้อยาอะไรอย่างงี้อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่สิ่งสำคัญเนี่ยการวางระบบร้านเนี่ยทำยังไงให้มันดูเป็นระบบมากที่สุด นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะมีเกี่ยวกับเรื่องระบบ ซี อาร์ เอ็ม ก็คือเรื่องเกี่ยวกับพวก Customer Relation อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือการมีลูกค้าสัมพันธ์อย่างเช่นการทำระบบสมาชิกการสะสมแต้มนะครับสินค้าที่เป็นพวกเวชภัณฑ์หรือว่าอื่นๆที่ไม่ใช่ยานะยาเนี่ยห้ามทำโปรโมชั่นเด็ดขาดเลยนะครับ
อืม ดังนั้นอะเภสัชร้านยาที่เป็น full time ก็จะมีบทบาทอีกอย่างหนึ่งเภสัชร้านยาที่เป็นเจ้าของร้านก็จะมีอีก บทบาทหนึ่ง
ถูกต้อง
มันก็จะต่างกันเนาะ
อืม
แวนมีอะไรที่อยากจะฝากคนที่สนใจอาชีพเภสัชร้านยาไหม
อืม สิ่งที่อยากจะฝากสำหรับคนที่สนใจเนาะหรือว่าจะเป็นน้องๆที่กำลังจะเลือกคณะเนี่ยนะครับก็อยากจะให้น้องเนี่ยมองว่าอาชีพเภสัชกรเนี่ยเราก็มีทั้งอ่าด่านหน้าแล้วก็มีทั้งด่านหลังเนาะโดยเฉพาะร้านยาเนี่ยเราก็จะต้องรู้หลายๆอย่างเลย
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้รู้ลึกหมดแล้วนะคะ ว่ารีวิวอาชีพเภสัชร้านยาเนี่ยมันเป็นยังไงทำอะไรบ้าง
อืม
ก็รู้มาถามมาขนาดนี้แล้วเนาะก็อยากให้คนที่เหมือนสนใจอาชีพเนี้ยได้มาดูคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นประโยชน์มากจริงๆ
ถูกต้องครับ
ก็ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติของเราในวันนี้นะคะ คุณวัสนนท์แวนนะคะ
จ้ะ เย
เย้
้
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะคะ เราจะทำคลิปแบบนี้อีกเรื่อยๆนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอาชีพตรงจุดไหนของวิทยาศาสตร์สุขภาพเนี่ยก็ติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันได้นะว่าอยากรู้เรื่องอะไร ก็พบกันใหม่ในช่วงพามาซี อี พี หน้านะคะ
บาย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 ดิ
บ๊ายบาย